สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอมนนทัศน์ครับ
นาตาเลียเพียแคมค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Variety Game Show ที่ทำให้การขายเป็นเกมการแข่งขัน
ใช่ค่ะเพราะเป้าหมายของเรานะคะเราต้องการค้นหาคนขายเก่งแล้วก็คนขายดีเพื่อมาเป็นสุดยอดนักขายของเราค่ะ
ในรายการ Super Seller สุดยอดนักขาย
Superseller สุดยอดนักขาย แล้วถ้ารู้ตัวว่ามีความสามารถอยากจะมาเป็นสุดยอดนักขายส่งคลิปเข้ามาเลยค่ะเงินรางวัล ห้าพัน
ห้าพันบาท
บาท
รอทุกคนอยู่นะครับและสำหรับคนดูนะครับ
ค่ะ
เราก็มีสินค้าดีๆ โปรโมชั่นงามๆนะครับ
อืม
ให้กับทุกคนหลังจบรายการไปที่ไลฟ์
ค่ะ
Facebook ของเราได้เลยครับ และตอนนี้นะครับสองนักขายหน้าใหม่ของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ไปเจอกับคนแรกได้เลยนะครับ กับน้องปอนด์ ภัควัฒน์ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ น้องปอนครับเรามีประสบการณ์ด้านการขายมาบ้างหรือเปล่า
ครับ จริงๆเนี่ยประสบการณ์จะเป็นพิธีกรมากกว่าครับ
อ่าครับ
เป็น เอ็มซีเป็นพิธีกรอีเวนต์ซะส่วนใหญ่ครับ
เอาละครับคนนี้ไม่มีประสบการณ์ด้านการขายมาก่อนต้องไปรอดูนะครับว่านักขายอีกหนึ่งท่านมีหรือเปล่าไปเจอเขาได้เลยนะครับคุณเจนโล
อ่า ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณเจนโลครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเจนโลครับเรามีประสบการณ์ด้านการขายมาบ้างหรือเปล่า
อ่า
ประสบการณ์ด้านการขายพูดตรงๆคือยังไม่มีนะฮะ แต่ว่าประสบการณ์ด้านการพูดเนี่ยมีมาเยอะ
อ๋อยังไม่มีเลย ครับ
แต่ว่าอย่างเดียวที่ยังไม่เคยทำก็คือการขาย
ค่ะ
เฮ้ยอ่ะ
นี่ครั้งแรกของผมเลยนะฮะ
Consumer Master ของเรานะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกูรูเรื่องเทคนิค
ครับ
พร้อมกับคำที่ใช้ wording เนี่ยสลัดสลวยสวยเก๋ผมนุ่มสลวยยาวเป็นฟาร่าอย่างนี้เลยค่ะ
อืม ครับเนี่ย
อ่าขอเสียงตบมือต้อนรับคุณริชาภูริชาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่นิชาครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรแนะนำทั้งสองท่านไหมคะ
ก็คือว่าสินค้าที่จะมาเอ่อเป็นโจทย์ในวันนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมอัจฉริยะ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องขายยังไงก็ได้ ให้คนดูอยากเข้ามาใกล้ๆ อยากมา experience อยากเข้ามาเซลฟี่ อยากรู้ว่าการทำงานของเขานั้นทำอะไรได้บ้าง
และสินค้าของเราในวันนี้นะครับไม่เคยบ่นทำงานทั้งวันไม่มีบ่นเมื่อยเหนื่อยทุกอย่างเลยเพราะเขาไม่มีชีวิตและจิตใจแต่มีจิตวิญญาณของความบริการอยู่
อืม อืม อืม
สินค้าของเราในวันนี้นะครับหุ่นยนต์ส่งอาหาร PUDU Bot
PUDU Bot หุ่นยนต์เดลิเวอรี่นำเข้าโดยบริษัทรัสพอจำกัด อัปเกรดธุรกิจของคุณให้ไฮเทคมากยิ่งขึ้น อีกขั้นของนวัตกรรมการเดลิเวอรี่ที่จะทำให้คุณสะดวกสบายในยุค New Normal ที่สามารถเดลิเวอรี่สิ่งต่างๆ ได้แค่ปลายนิ้ว
เป็นยังไงคะ สินค้าของเราในวันนี้คะน้องบอม
ครับเฮียครับ ขอต้อนรับนะครับ คุณกัสมะวันนี้จากวงนะครับ Business Development and Marketing บริษัท r a s p o จำกัด สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีคุณข้าวครับ คุณข้าวครับ บริษัท r a s p o คือบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ บริษัท Raaspal นะครับ R A A S P A L นะครับ Robot as a Service ก็คือเรานำเข้าหุ่นยนต์จากต่างประเทศเพื่อมาช่วยให้ผู้คนทำงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับ เราวางตัวเองเนี่ยเป็น one stop service ซึ่งเราจะให้บริการหลังการขายด้วย ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดใหม่ๆ เวอร์ชันใหม่ๆ
ค่ะ
หรือทางบริษัทเราเองเนี่ยมี engineer เก่งๆ มากมายที่จะช่วยสามารถแก้ไขซ่อมบำรุงหรือส่งเวอร์ชันใหม่ๆ อัปเกรดให้เราได้ตลอดครับ
อันนี้พูดง่ายๆก็คือ
อืม มืออย่าไปอย่ามาใกล้มากครับเฮียมืออย่ามาใกล้มาก
ไม่ไม่ไม่ก็จะแบบเหมือนเป็น เป็นแบบพริตตี้อ่ะฮะคือพูดง่ายๆนะคะว่า
อ่าโอเค
PUDU Bot เนี่ยก็เป็น one stop service เลยจะซ่อมแซมแก้ไขลงโปรแกรมใหม่อัปเกรดใหม่ให้ทันสมัยเนี่ยติดต่อมาที่เราจัดการให้หมดถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วครับ
ตัวนี้ชื่อว่า PUDU Bot
ครับ
สามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเอ้ยมันมีถาดอยู่สาม
อืม
อืม
สี่ ถาดนะครับ
ครับ
ก็สามารถส่งอาหารส่งยาเอกสารหรืออะไรก็ตามแล้วแต่เราได้
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ซึ่งมันจะมีตาอยู่ตามตัวด้านล่างและด้านบนเพื่อให้เดินไปถูกที่ถูกทางครับ
ค่ะ อ
อ๋อโอ้ยือ๋อนี่คือ
ม
หน้าตาของผู้ดู
ของผู้ดูผู้ดูอ๋อแสดงความรู้สึกได้ด้วย
แสดงความรู้สึกได้ด้วย
อ๋อเหรอครับเนี่ย
แต่ตอนนี้มันจะน่าเศร้าๆหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้วางแผนที่เพราะตอนนี้
อ๋
เรามาในที่แปลก
อ๋อ
อ
ใหม่ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วดังมากช่วงโควิด
อื
อ๋อเหรอ
ใช่
ม
เวลามีคนเป็นโควิดเขาก็ไม่สามารถที่จะไป
ใช
จ่าย่ยา
อ่าใช่ครับ
ต่อหน้า face to face ได้ก็ต้องใช้หุ่นยนต์อย่างนี้แหละครับ
อืม
ที่จะสามารถจ่ายยาให้กับผู้ป่วยได้
ก็คือลดการสัมผัส
ครับ
ใช่
ลดการเจอกันก็ใช้ระบบเทคโนโลยีอันนี้นวัตกรรมอันนี้ส่งแทนคนอ๋อ
อือฮึ ครับอุ้ยโอ้
ถามค่ะ อันนี้มันขับเคลื่อนด้วยระบบอะไรคะ
ระบบไฟครับ
แล้วแล้วต้องชาร์จอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ชาร์จประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ และสามารถใช้งานได้มากถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วครับ
อุ้ยอยู่ได้นานเลยนะครับอืมคุณข้าวครับถ้าสมมุติมีใครที่สนใจอยากจะได้
นานมากครับ
PUDU Bot ไปใช้งานติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ติดต่อได้หลายช่องทางเลยครับ แต่เว็บไซต์ของเราก็มี ซึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท raspal dot com ซึ่งสะกด R A A S P A L dot com นะครับ
ครับ
หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด ครับ
อันนี้คือขายอย่างเดียวหรือมีให้เช่าด้วยครับ
มีทั้งขายให้แล้วก็ให้เช่าด้วยครับ
อ๋อ
อืมก็บริการครบวงจรเลยใครอยากซื้อไปใช้แบบจริงจังก็ซื้อเลยแต่ถ้าใครอยากเช่าเป็นครั้งคราวก็สามารถเช่าได้หรือบางคนจะ
อืม ครับ
create นะเอาตัวนี้ไปเป็นมาสคงมาสคอตทำอีวงอีเวนต์สร้าง experience ใหม่ๆในอีเวนต์ก็สามารถเช่าได้
อือฮึ
ได้สามารถใส่เพลงได้ด้วยนะครับอยาก
อ๋อ อ๋อเหรอ
จริงเหรอฮะ
อัปโหลดเพลงอะไรเข้าไปอยากร้องเพลงแปลกๆใหม่ๆก็ตั้งให้มันมาช่วยร้องกับพนักงานเต้น
เฮ้ย
ส่งอาหารไปด้วยกันได้นะครับ
ช่วงหน้าเราจะมารู้กันว่าใครจะเป็นสุดยอดนักขายในรายการ Super Seller สุดยอดนักขา
Superseller สุดยอดนักขาย
ย
จริงๆต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มารีวิวสินค้าแบบจริงจังแล้วก็ยาวขนาดนี้นะครับ
ก็ตื่นเต้นดีครับ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่เคยทำอยากลองทำให้มันดี เออทำออกมาให้มันดี
และนี่ค่ะคือเจ้า PUDU Bot นะคะซึ่งวันนี้นักขายทั้งสองท่านเนี่ยจะต้องทำ selling clip เพื่อขายสินค้าตัวนี้ก็คือหุ่นยนต์ส่งอาหาร PUDU Bot ค่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เราจะต้องไปถามคุณข้าวว่า
ครับ
Key Message ที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้มีอะไรกันแน่
อืม
นะคะอ่ะคุณข้าวช่วยย้ำ keyword หน่อยค่ะ
ครับก็ keyword นะครับของ PUDU Bot นะครับก็จะมี สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือเหมาะกับยุค New Normal นะครับ อย่างที่สองเนี่ยคือถูกใจร้านค้าโดนใจลูกค้า อย่างที่สามเนี่ยคืออัปเกรดธุรกิจให้ดูไฮเทค และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือมันเป็นอีกขั้นของนวัตกรรม Delivery เลย
ถามพี่ริชาครับ Consumer Master
ค่ะ ค่ะ
สินค้าประเภทนี้ถือว่าแปลกใหม่มาก
แปลกใหม่
มีเทคนิคการขายยังไงบ้างครับ
เราต้องชี้ให้เห็นว่าถ้าเรามีตัวเนี้ยมันสามารถทดแทนแรงงานของคน หรือว่าช่วย support แรงงานของคนยังไงได้บ้างนะคะ แล้วมีเขาแล้วสามารถยกระดับภาพลักษณ์ขององค์กรที่เราอยู่ หรือว่า service ที่เราให้กับลูกค้าได้อย่างไรบ้าง และแน่นอนที่สุดก็คือว่ามีตัวเนี้ยต้องพูดยังไงก็ได้ให้คนดูรู้สึกว่ามีตัวนี้เหมือนมีนางกวักอยู่ในร้านทำให้ลูกค้าอยากเข้ามาถ่ายรูป ลูกค้าอยากมาสัมผัส ลูกค้าอยากมา experience หรือว่าอยากจะมาถ่ายเซลฟี่หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับตัว robot ตัวนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับเพราะฉะนั้นเดินตามพี่มาเดี๋ยวพี่ไปคว้าชัยชนะมาให้ก่อนน้องค่อยเอาทีหลังแล้วกัน
คือยุคผมเนี่ยมันยุค New Gen แล้ว แต่พี่เนี่ยน่าจะเป็นยุคแบบดีลูกแก้วไหม
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเราส่งสองนักขายไปถึงร้านอาหารที่มี
ค่ะ
PUDU Bot อยู่
อ่า
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปดู selling clip ของน้องปอนได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับในยุค New Normal หรือในยุคที่โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดมีหลายธุรกิจเหลือเกินครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับและหนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจร้านอาหารธุรกิจร้านกาแฟและก็ธุรกิจโรงพยาบาลนะครับซึ่งธุรกิจเหล่านี้เนี่ยผมมีทางเลือกใหม่มานำเสนอครับซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ข้างๆผมเองครับซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า PUDU Bot นะครับเป็นสินค้าจากบริษัท Raspal จำกัดนะครับผมซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าหุ่นยนต์จากต่างประเทศเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเจ้า PUDU Bot ตัวนี้มีการใช้งานยังไงบ้างซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยง่ายมากๆสะดวกมากๆแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับมาดูกันเลยว่าใช้งานยังไงนะฮะสมมุติว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยจะสั่งบะหมี่เป็ดจานนี้นะครับลูกค้าเลือกโต๊ะสาม อ่ะนี่โต๊ะสามปั๊บ แล้วจะมีโหมด smooth mode ครับสามารถปรับได้เนื่องจากว่าเฮ้ยบางทีเรามีน้ำแกงหรือว่าน้ำซุปที่ต้องใช้ความนิ่งในการเสิร์ฟนิดนึงพอเวลาเราเลือกโหมดเสร็จปุ๊บเรากดสตาร์ทได้เลย ปั๊บเข้าไปน้องก็จะเดินตามเซ็นเซอร์นะครับซึ่งทางบริษัท Raspal เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ติดอยู่ด้านบนนะครับเขาจะมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับพอมาถึงโต๊ะปั๊บหยิบครับ หยิบมาวางลูกค้าก็จะหยิบมาวางแล้วก็กดรับออเดอร์ พอกดรับออเดอร์เสร็จปุ๊บ PUDU Bot ตัวนี้นะครับก็จะรู้ตัวเองว่าโอเคงานของฉันเสร็จสิ้นแล้วน้องก็จะรู้ตัวเองเลยว่าต้องกลับไปที่เดิมโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ผมชอบมากๆสำหรับ PUDU Bot ตัวนี้นะครับก็คือฟังก์ชันของเสียงครับตัวนี้เนี่ยจะมีโหมด Happy Birthday และก็มีโหมด Music นะครับเราสามารถ Import Music เข้าไปได้ Import ไฟล์เสียงของเราหรืออาจจะเป็นเสียงที่เป็นสโลแกนของร้านหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่เราสามารถ Import เข้าไปได้เลยในตัวนี้นะครับผมในโหมด Happy Birthday นะครับพอเรากด Start ปั๊บ อ่ะน้องก็จะรู้ตัวแล้วแล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์ที่โต๊ะห้า เพลงก็จะขึ้นมาเลยเป็นเพลง Happy Birthday แบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นโหมด Happy Birthday เพื่อเอาไว้ทำเซอร์ไพรส์ลูกค้าภายในร้านหรือว่าลูกค้าต้องการจะเซอร์ไพรส์เพื่อนๆเห็นฟังก์ชันในการใช้งานที่หลากหลายของ PUDU Bot ตัวนี้แบบนี้เนี่ยแต่ PUDU Bot ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึงหนึ่งวันเต็มๆนะครับคือคุณชาร์จแค่สี่ชั่วโมงตอนคืนชาร์จไปเลยสี่ชั่วโมงตื่นมาใช้งานได้ทั้งวันเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับร้านไหนที่สนใจหรืออยากจะสั่ง PUDU Bot ตัวนี้โทรเข้ามาได้เลยครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด ใช้งานง่ายไฮเทคทันสมัยไว้ใจ PUDU Bot ครับ
น้องปอน
ก็คือว่าน้องปอนทำได้ดีเลยในคลิป คือการเปิดตัวมาด้วยพูดถึงโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้ทุกคนเล็งเห็นความจำเป็นว่าทำไมต้องมีสิ่งนี้นะคะ รวมไปถึงการที่เอ่อ demonstrate วิธีการใช้งานการกดปุ่มต่างๆ นานารวมถึงฟังก์ชันเนี่ยมันทำให้เข้าใจง่ายแลดูง่าย คือต้องบอกว่าสินค้านวัตกรรมแบบนี้บางทีถ้าเกิดเราไปทำให้มันแลดูยาก หรือว่าเครียดปิ้นเนี่ยมันก็จะยากต่อการเข้าถึง แต่ว่าน้องเขาเหมือนแบบย่อยให้เราฟังได้เหมือนเพื่อนบอกกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าตินิดนึงก็คือว่าน้องอาจจะขาดเอ่อพูดถึงเรื่องเอ่อ after service นะคะ เพราะตอนอย่างที่พูดไปเมื่อต้นรายการว่า อันเนี้ยในเมื่อสินค้ามันเป็นนวัตกรรมเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันที่ว่าเราควรจะพูดถึงนะคะ
คุณข้าวล่ะคะ
ครับก็เห็นด้วยกับพี่ริชานะครับ
ดิชา ค่ะ
ว่านี่ก็พูดครบถ้วนในหลาย ๆเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
demonstrate ให้เห็นว่าเอ้ยมันใช้ได้
ค่ะ
ไม่ยากเกินไป
ค่ะ
แล้วก็โชว์หลายฟังก์ชันทั้ง smooth mode ทั้งไอโหมด
ค่ะ
Happy Birthday หรืออะไรก็ตามนะครับก็
ใช่
ก็ชื่นชมครับเก่งครับเก่งครับ
เรียกว่าได้รับคำชมไปนะครับเฮีย
อืม
อ่ะไปดู selling clip ของนักขายอีกหนึ่งคนกันนะครับ ของคุณแจนโล
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยนะครับ โดยเฉพาะเจ้าของกิจการร้านค้า ร้านอาหารคาเฟ่หรือแม้แต่เจ้าของโรงพยาบาล แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาที่นี่สั่งอาหารไว้ แต่ไม่เห็นมีคนมาเสิร์ฟเลย พนักงานคืออยู่หลังร้านซะเยอะแต่ว่าไม่มีคนมาเสิร์ฟเลยฮะ เอ้า นี่ไงมาแล้ว แต่ไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟนะครับ แต่ว่าเป็นหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารนี่แหละครับ คือหุ่นยนต์ที่ผมบอกเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยมากๆ ขออนุญาตนะครับ รับอาหารของผมก่อนนะฮะถูกต้องเลยอาหารของผมเองนะครับ คนที่นำเข้ามาเนี่ยก็คือบริษัท Last Paul จำกัดนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่นำเข้าหุ่นยนต์แล้วก็เทคโนโลยีต่างประเทศ เข้ามาในประเทศไทย ให้คนไทยเนี่ยสามารถได้ใช้อะไรล้ำๆแบบนี้ได้ด้วย และที่สำคัญนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ การใช้หุ่นยนต์แบบนี้ นอกจากจะมีความล้ำมีความทันสมัยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าลดการสัมผัสแน่นอนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของการใช้งานเนี่ยจะยากหรือเปล่า ไม่ยากเลยครับอ่ะใช้งานยังไงไปดูฮะหลายคนบอกว่าโอ้โหดูล้ำๆแบบนี้เนี่ยใช้งานยากหรือเปล่า บอกเลยไม่ยากนะฮะเด็กๆตัวเล็กๆนะครับไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแถบบอกนะครับตามชั้นเลย หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดคุณสมมติว่าอยากจะให้เสิร์ฟชั้นแรกกดเข้าไปที่แถบแรกครับแล้วก็เลือกโต๊ะได้เลยสมมติโต๊ะ สิบเอ็ด แบบนี้ แล้วก็กดสตาร์ทแค่นั้นเองครับน้องก็จะไปเสิร์ฟแล้ว นอกจากนี้นะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราเป็นร้านกาแฟร้านขนมหรือว่าอาหารที่มีซุปแบบนี้เนี่ยจะหกหรือเปล่าจะกระชอกไหมไม่เลยนะฮะมีตรงนี้ครับนี่ smooth mode นะครับน้องก็จะเดินไปแบบย่องเบา หรือว่าใครที่แบบอยากจะสร้างสีสันครื้นเครงให้กับร้านของคุณมีโหมดครับในการใส่เพลงไปด้วยครับโหมดพิเศษฮะนี่ตรงนี้ music ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะอัปโหลดเพลงใส่เพลงอะไรก็ได้ลงไปในนี้ น้องก็จะเปิดเพลงให้คนในร้านได้ฟังกันได้นะครับน้องสามารถร้องเพลง Happy Birthday ได้นะครับนี่มาแล้วเพลง Happy Birthday นี่ตรงนี้เนี่ยเราก็เอาเค้กมาวางได้ แล้วก็ให้เจ้าของวันเกิดมารับง่ายมากๆนี่แหละฮะเป็นวิธีที่แบบว่าหลายคนอยากจะได้แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า PUDU Bot ตัวนี้นั่นเอง นี่แหละครับคือ PUDU Bot นั่นเองนะครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีในยุค New Normal แล้วก็เป็นอีกขั้นของนวัตกรรม Delivery ที่สำคัญนะครับถูกใจร้านค้าโดนใจผู้ซื้อแน่นอนนะครับและสิ่งสำคัญมากกว่านั้นครับบริษัท Last Paul เนี่ยก็จะมาติดตั้งให้คุณแล้วก็เซตโปรแกรมให้คุณตั้งแต่ครั้งแรกแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและที่สำคัญดูแลตลอดการใช้งานใครที่สนใจนะครับสามารถกริ้งกลางโทรไปสอบถามได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด นั่นเองนะครับบอกเลยเจ้าของกิจการอย่ารอช้านะครับผมสั่งตอนนี้เลยนะฮะมีก่อนใช้ก่อนล้ำก่อนใครและที่สำคัญนะครับยอดขายปังก่อนใครแน่นอนครับและนี่คือ PUDU Bot ครับ
คุณจันโล
ไหนบอกไม่เคยขายไง
เออ
ไม่เคยจริงๆครับผม
อันนี้คือครั้งแรกเหรอคะ
ครั้งแรกครับใช่ครับ
โอ้โหเป็นไงครับคุณลิชาครั้งแรกของเขา
อึ้งทึ่งแบบ ตะลึงมากคือครบหมดเลยอ่ะคือฟังนะถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเราคิดเลยว่าแบบเฮ้ยเราซื้อแน่รวมไปถึงการ demonstrate ต่างๆและการเน้นย้ำ positioning ของบริษัทว่าเป็นบริษัทนำเข้าหุ่นยนต์ต่างๆนานาและที่สำคัญที่สุดเลยมีการพูดถึงเอ่อ after service ด้วยนะคะคือครบจริงๆต้องบอกว่าเก่งมากค่ะ
คุณข้าวละคะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ชื่นชมที่โอ้เปิดมาก็พลังงานพุ่งเลยแล้วก็ไม่ตกอยู่ได้ทั้งคลิปเลยฮะ
ใช่ พลังใช่
แต่ที่สำคัญที่ชอบเป็นพิเศษก็คือหุ่นยนต์ของเราสามารถทำงานร่วมกับพนักงานได้ ไม่ใช่ไม่ใช่มามาแย่งงานหรืออะไร การใช้งานแต่ละถาดโชว์ได้ลึกมาก
ค่ะ ใช่
โชว์ได้ครบครบครับ
เอาละครับทุกคนครับเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะชนะในโจทย์ของเราในวันนี้กับรายการ
ค่ะ
Super Seller สุดยอดนักขาย
Seller สุดยอดนักขา
ความยากก็คือด้วยความมันเป็นเทคโนโลยีนะครับมันเป็นอะไรที่ใหม่กังวลเรื่องของศัพท์เรื่องของเทคนิคต่างๆเราจะพูดครบไหมเราจะพูดคำศัพท์ถูกต้องไหม
หนักใจมากหนักใจมากเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ขายอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราก็ศึกษาข้อมูลของ Product แล้วก็ดูคลิปตัวอย่างรายการอะไรเงี้ยก็ดูมาครับก็ทำการบ้านมา
ก็อึ้งในความสามารถของทั้งคู่นะครับ ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเพิ่งได้มารู้จักกับสินค้าเราภายในวันนั้นเนี่ยแล้วก็สามารถดึงจุดเด่น ดึงประโยชน์ต่างๆ เชื่อว่าน่าจะทำให้หลายๆ คนสนใจมากครับ
ก่อนที่เราจะไปทราบผลว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะจะต้องให้ Consumer Master ของเรา guideline กับคุณข้าวอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะสิ่งที่คุณข้าวคิดเนี่ยถูกหรือผิดใช่หรือเปล่าค่ะ
ค่ะในส่วนของน้องแจนโลเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นโฆษกเป็น พี อาร์ ของแบรนด์ออกมาเล่าให้กับลูกค้าฟังแต่ในส่วนของน้องปอนเนี่ยเรารู้สึกถึงความเข้าถึงง่ายความ friendly เหมือนน้องเขาไปใช้บริการเจ้าตัว robot ตัวนี้แล้วมาเล่าให้เราฟังอีกทีหนึ่ง
อืม
ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่คุณข้าวเลยค่ะ
ได้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวให้คุณข้าวคิดอีกไม่กี่วินาทีแล้วกัน
อืม
และวันนี้นะครับสุดยอดนักขายของเราจะเป็นใครระหว่างน้องปอนนะครับ นักขายหน้าใหม่หน้าใสที่เล่าเรื่องการขายเหมือนเป็นเพื่อนกันเอง
ถูกต้อง
หรือจะเป็นคุณเจลโล่นะครับที่มาพร้อมโอ้ข้อมูลครบเซตหมัดฮุกอันสุดท้ายนี่ครองใจคุณลิชาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ และผู้ชนะคนนั้นก็คือ
คุณแจนโล่ครับ
แจนโล่ค่ะ
คุณแจนโล่เลยครับ
หลายคนบอกว่าโอ้โหดูล้ำๆแบบนี้เนี่ยใช้งานยากหรือเปล่าบอกเลยไม่ยากนะฮะเด็กๆตัวเล็กๆนะครับไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆ
ต้องยกให้เจนโล่จริงๆครับเพราะว่าเขาเหมือนมืออาชีพครับเขาสามารถดึงเรื่องราวต่างๆนำมาผสมผสานกับ นอกเหนือจาก keyword ที่มีอยู่ทำให้มันดู flow ดูเข้ากันได้ดีครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเจโร่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีด้วยนะครับได้รับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาท และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณข้าวกัสมะวันนี้จากวงมากๆเลยนะครับ Business Development and Marketing บริษัท Raspal จำกัดขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณคุณข้าวครับน้องเนี่ยหาได้ที่ไหนบ้างครับ
ได้เลยนะครับก็คือใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเว็บไซต์ของเรานั่นเองซึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ราสพาว ดอท คอม สะกด R A A S P A L ดอท คอม นะครับหรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับก็ใครที่สนใจเข้ามาติดต่อเราได้ พอซื้อนะครับเราก็จะช่วยติดตั้ง set up ระบบแล้วก็พาน้องไปโลดแล่นในที่ที่คุณต้องการ
และต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ Consumer Master ของเรานะครับคุณลิชาภูลิชาขอบคุณมากๆครับ และแน่นอนนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ขอขอบคุณกิฟฟรีนค่ะ Gift for Life นะคะผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อชีวิตที่ดีสำหรับคุณค่ะ
เซ็นทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
และขอขอบคุณ Tesco Lotus ค่ะ
และกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่นะครับทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ
เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
กับรายการ Super Seller สุดยอดนักขายและเชิญครับ ขอบคุณนะครับคุณจาโลครับคุณข้าวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทีละหมัดทีละหมัดคือต้องบอกว่าน็อกเลย
มาดูการทำงานของ EcoBot Scrub ห้าสิบ นะคะซึ่งสามารถทำงานได้พร้อมกันถึง สี่ ฟังก์ชันเลยค่ะ
และนอกจากนี้ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหน่วยงานที่ใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดอีกด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าตัดสินใจยากมากเลยนะคะก็ขอเลือกน้อง
The Living เพชรเกษมคอนโด New Gen ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ภาษีเจริญ สองร้อย เมตร จองวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท ลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code หรือโทรตอนนี้ รับส่วนลดทันทีเริ่มต้น หนึ่งแสน บาท เมื่อจองและทำสัญญาที่โครงการถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้